ทัวร์ศูนย์เหรียญที่เคยสร้างความเสียหายให้กับระบบเศรษฐกิจไทยเมื่อหลายปีก่อน ตอนนี้อาจจะกลับมาอีกครั้งนะครับ หลังจากที่จีนเปิดประเทศ นี่เป็นความเห็นจากนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดพังงาครับ เขาเห็นว่าเงินรายได้อาจจะไม่ได้ตกอยู่กับธุรกิจของคนไทยอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่ควร ยกตัวอย่างอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันครับ นายกสมาคมบอกว่าก่อนช่วงโควิด สิบเก้า จะระบาด สามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศปีละกว่า สามร้อย ล้านบาท มีชาวจีนเดินทางมาเที่ยวเป็นอันดับสองรองจากรัสเซีย แต่บริการนำเที่ยวต่างๆ กลับเป็นของนอมินีของกลุ่มทุนจีนครับ ตั้งแต่โรงแรม ร้านอาหารแล้วก็เรือสปีดโบ๊ท
สิ่งที่มันเป็นบทเรียนในครั้งก่อนโควิด ก็คือบริษัทจีนที่เรารู้จักกันทัวร์ศูนย์เหรียญหรือแม้กระทั่งจีนกินรวบ ไอเราก็มีความกังวลว่าเขาอาจจะกลับมาเหมือนเดิม ผู้ประกอบการเราที่เรา กัดปากกัดฟันทนมาหลังช่วงโควิดสามปีเนี่ยผมคิดว่าถ้านักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเราได้รับบริการเราก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าเขาเข้ามาพร้อมกับบริษัทของเขากองทุนของเขาเข้ามาเป็นรูปแบบ ส่งเองกินเองชงเองเราก็ประเทศไทยอาจจะสูญเสียรายได้ไปค่อนข้างเยอะครับผม
นี่เป็นความเห็นส่วนหนึ่งนะครับจากนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดพังงาครับที่มีต่อกลุ่มทุนจีนที่มาทำธุรกิจท่องเที่ยวในไทย ตอนนี้ก็มีปัญหาหลายอย่างนะครับสำหรับการท่องเที่ยวที่หมู่เกาะซิมิลัน โดยเฉพาะในช่วงไฮซีซั่นปกติเนี่ยรัสเซียมาเยอะ แต่มัคคุเทศก์ของไทยที่ได้ภาษารัสเซียเนี่ยมีน้อยนี่ก็เป็นปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นครับ